ณ เมืองปอมเปอี เฮ้ยเพื่อน มีอะไร เราจะทำอะไรดีอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยข้างหลังของเรามีภูเขาไฟวิสุเวียสอยู่ด้วย เฮ้ย เราไปปีนวิสุเวียสกันหรือเปล่า เอาสิ เอาสิ ฉันว่าดูสภาพแล้วมันน่าจะดับสนิท ใช่ มันน่าจะดับสนิทแล้วแหละ เพราะฉะนั้นเราไปปีนวิสุเวียสกันเถอะ และหลังจากนั้นชาวอิตาลีทั้งสองก็ได้ไปปีนภูเขาไฟวิสุเวียส แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันกำลังจะเกิดขึ้น เฮ้ยจะถึงยอดแล้ว จะถึงยอดแล้ว ใช่ โอ้ยแผ่นดินไหวโอ้ยแผ่นดินไหวช่วยด้วยแผ่นดินไหว และหลังจากนั้นภูเขาไฟวิสุเวียสก็ได้ระเบิดขึ้น รีบหนีแล้วภูเขาไฟวิสุเวียสระเบิด รีบหนีแล้ว และหลังจากนั้นภูเขาไฟวิสุเวียสก็ได้เกิดการระเบิดที่รุนแรงขึ้น และหลังจากนั้นชาวอิตาลีทั้งสองได้จมอยู่ใต้เถ้าธุลีของภูเขาไฟ และได้กลายเป็นฉาบปูนเพราะโดนแรงระเบิดจากภูเขาไฟวิสุเวียสถล่ม และไม่ได้มีแค่ชาวอิตาลีสองคนที่ได้เจอเหตุการณ์แบบนี้ คนอื่นๆก็ได้เจอเหตุการณ์แบบนี้จนได้เสียชีวิตเหมือนกับชาวอิตาลีทั้งสองคน และก็ได้จบลงไปแล้วครับกับ animation ของผม มีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องวิทวัสสิทธิสัง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือน โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม